มารู้จักโรคซาร์โรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงนะคะ เป็นอีกโรคหนึ่งที่เป็นเชื้อไวรัส นะคะ และก็มีส่วนคล้ายคลึงกับไวรัสโคโรนาเรามากเลยนะคะ เรามารู้กันนะคะว่า สองตัวนี้มีจุดกำเนิดแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็เราจะได้ป้องกันตัวถูกช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่หน้าฝนไวรัสก็ระบาดเยอะเลยนะคะ ดูจากภาพนะคะ นี่คือการระบาดของโรคซาร์ตั้งแต่ปี 2002 ถึง 2003 นะคะ ก็จะเห็นแถบพื้นที่นะคะ ก็มีในไทยนิดหน่อยนะคะ ดูนะคะ สีถ้าสีเข้มเนี่ยก็คือมากกว่า 1,000 ถึง 5,327 รายนะคะ สีอ่อนลงอ่อนลงนะคะ ของไทยเราเป็นสีอ่อนนะคะ ก็ประมาณ 0 ถึง 9 รายเองนะคะ แต่ว่าที่เจอในประเทศไทยตาม ที่ได้เห็นรับรายงานมาก็มีแค่คนเดียวนะคะ ก็ดูนะคะ โรคระบาด ทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงหรือที่รู้จักกันชื่อโรคซาร์นะคะ เป็นการเกิดระบาดครั้งแรกในมณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน แล้วก็เป็นเชื้อไวรัสชนิดใหม่ที่พบในการระบาดในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี 2545 ถึงกรกฎาคม 2546 นะคะ ก็ยังไม่ถึงปีนะคะในการระบาด แต่พบผู้ป่วยทั้งสิ้น 8,098 รายนะคะ จาก 26 ประเทศ ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิต 774 ราย โดยพบผู้ป่วยปอดบวมนะคะ ซึ่งไม่ตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะ ต่อมาเกิดการระบาดของโรคปอดบวมในเวียดนาม ฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวัน แคนาดา นะคะ ก็พบได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และมักมีความรุนแรงในผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า 40 ปี หรือมีภูมิต้านทานต่ำนะคะ สถานการณ์โรคในประเทศไทยเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมนะคะ 2546 พบผู้ป่วยยืนยันแค่ 1 รายนะคะ โดยเป็นแพทย์ชาวอิตาลีที่ไปรักษาคนไข้ที่กรุงฮานอยแล้วมีอาการป่วยเดินทางกลับมาประเทศไทยนะคะ แต่ไม่พบว่ามีการติดเชื้อระบาดในกลุ่มแพทย์หรือพยาบาลที่ทำการดูแลนะคะ แล้วก็ยังไม่มีการแพร่ระบาดในชุมชน อันนี้ก็เป็นประวัติของโรคซาร์ตอนปี 2545 เนี่ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวไปแล้วนะคะ ลักษณะของโรคนะคะ ทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรง หมอขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าโรคซาร์นะคะ ผู้ป่วยจะมีการติดเชื้อในทางเดินหายใจอย่างรุนแรงร่วมกับอาการในระบบทางเดินอาหาร เกิดจากเชื้อไวรัสตัวใหม่ ซึ่งอยู่ในตระกูลไวรัสโคโรนา ไวรัสชนิดนี้มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ส่วนเชื้อไวรัสตัวใหม่นี้เป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ขึ้นมา เชื่อว่า แพร่ระบาดมาจากสัตว์ป่าบางชนิดนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งชื่อนะคะ เชื้อนี้ว่าไวรัสโคโรนาสัมพันธ์กับซาร์นะคะ จึงเรียกสั้นๆว่าไวรัสซาร์เชื้อชนิดนี้นะคะ มีการระบาดอยู่ในมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนแล้วแพร่กระจายไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไวรัสตัวนี้อยู่ในตระกูลเดียวกันกับโรคซาร์นะคะ ไวรัสโคโรนาและเมอร์สนะคะ เมอร์สก็อยู่ในตระกูลไวรัสโคโรนาเหมือนกัน มีกลุ่มต้นตอเดียวกัน ทำให้มีอาการของโรคคล้ายกัน คือจัดการระบบทางเดินหายใจโดยเฉพาะ ส่วนการแพร่เชื้อนะคะ ก็มีการติดต่อของโรคเนี่ย แพร่กระจายในหมู่คนที่สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด เช่นแพทย์พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วย ญาติมิตรที่อยู่ที่บ้าน หรือห้องเดียวกันกับผู้ป่วย อยู่ในห้องที่แคบ เช่นลิฟต์เป็นต้นนะคะ แล้วก็ทำให้สันนิษฐานว่าเชื้อโรคไวรัสซาร์เนี่ยแพร่ระบาดทางละอองเสมหะขนาดใหญ่นะคะ ก็คือการไอจามอย่างแรง ขณะเดียวกันไข้หวัดต่างๆ โดยการไอจามรดใส่กันเนี่ยภายในระยะไม่เกิน 3 ฟุตหรือประมาณ 1 เมตรนะคะ ก็มีโอกาสสัมผัสมือหรือสิ่งปนเปื้อนหรือละอองเสมหะของผู้ป่วย เช่นแก้วน้ำหลอดดูดช้อนส้อมผ้าเช็ดหน้าเป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้ติดกันได้โดยเชื้อไวรัสชนิดนี้อยู่บนสิ่งปนเปื้อนได้นานถึง 3 ชั่วโมง แค่เผลอนำนิ้วมือที่เปื้อนมาเช็ดตาเช็ดจมูกหรือหยิบอาหารเข้าปาก แค่นี้เชื้อก็สามารถเข้าสู่ระบบร่างกายเราได้ผ่านทางเยื่อเมือกเข้าไปทางเดินหายใจได้แล้วนะคะ ส่วนการแพร่เชื้อทางอากาศนะคะ และทางอาหารหรือน้ำดื่มนั้น ก็ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่ก็ไม่ได้ตัดออกไปยังเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่ ระยะแพร่เชื้อผู้ป่วยแพร่เชื้อให้ผู้อื่นตั้งแต่เริ่มมีอาการเป็นไข้วันแรก และในวันที่ 4 หลังจากไข้ก็จะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้น ส่วนระยะก่อนและหลังมีอาการนานกี่วันที่สามารถแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้ยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เพื่อความปลอดภัยนะคะ แนะนำว่าผู้ที่หายจากอาการเจ็บป่วยควรแยกตัวนานอีก 10 วันนะคะ ระยะฟักตัว 2-10 วันก็เฉลี่ย 4-6 วันในบางราย หรืออาจนานถึง 14 วันนะคะ 2 อาทิตย์ ในการเฝ้าระวังคนที่สงสัยว่ามีการติดเชื้อในพื้นที่ระบาดก็ต้องมีการกักตัวรอดูอย่างน้อยก็ 10 วัน ถ้าพบว่าเป็นปกติก็ถือว่าไม่ติดเชื้อนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องซานะคะ ซาโรคติดเชื้อทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงนะคะ แรกเริ่มจะมีอาการไข้หนาวสั่นอ่อนเพลียปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวมากเบื่ออาหารคล้ายไข้หวัดใหญ่ บางรายมีอาการท้องเดินท้องเสียเจ็บอาเจียนเจ็บคอเจ็บหน้าอกร่วมด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการหวัดก็คือมีจามหรือน้ำมูกนะคะ ในวันที่ 2-7 ถึงมีไข้แล้วก็มีอาการไอแห้งๆ ที่เป็นรุนแรงถึงขั้นเป็นปอดอักเสบก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายหายใจหอบ แล้วก็มีอาการรุนแรงมากขึ้นตามมาในสัปดาห์ที่ 2 ของการเจ็บป่วยในผู้ป่วยส่วนใหญ่ ปอดอักเสบจะค่อยๆหายไปเองอย่างช้าๆ และมักจะหายในสัปดาห์ที่ 3 ของโรค ส่วนผู้ที่เป็นเล็กน้อยจะมีไข้อยู่แค่ 4-7 วันก็หายไปเองคล้ายอาการไข้ธรรมดา นะคะ เลยทำให้ไม่ค่อยนึกถึงโรคซาร์กันนักนะคะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ไว้นะคะว่าโรคซาร์เป็นแบบนี้ โรคนี้มีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไป 80% ถึง 90% ของผู้ป่วยจะมีอาการไม่รุนแรง ซึ่งจะหายได้ปกติภายใน 2-3 สัปดาห์ ประมาณร้อยละ10 ถึง 20 จะมีอาการหนักคือหายใจลำบาก ซึ่งต้องใช้เครื่องช่วยหายใจประคับประคองจนกว่าจะพ้นขีดอันตรายนะคะ กลุ่มนี้ต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนาน 2-3 สัปดาห์เลยนะคะ ประมาณร้อยละ10 จะเสียชีวิต กลุ่มนี้มักมีอายุมากกว่า 40 ปี มีภูมิต้านทานต่ำ อาจจะเดิมเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต โรคประจำตัวอื่นๆนะคะ แล้วก็ในกลุ่มเด็กที่อายุน้อยกว่า 12 ปีที่เป็นโรคซาร์เนี่ยมักจะ เป็นแบบไม่รุนแรงและหายได้เอง ส่วนผู้ที่อายุมากกว่า 65 ปีเนี่ย ถ้าเป็นแล้วมีอัตราการตายถึงร้อยละ50 เลยนะคะ ต่อมานะคะ ในช่วงที่มีการระบาดของโรคนี้ ผู้ที่เดินทางออกจากพื้นที่ที่มีการระบาดนะคะ ของโรคควรเฝ้าระวังดูอาการตัวเองอย่างใกล้ชิดอย่างน้อย 10 วัน ถ้าเป็นไปได้ควรวัดไข้ด้วยปรอททุกวันนะคะ ถ้ามีไข้ก็ควรรีบไปพบแพทย์ แพทย์และพยาบาลที่ดูแลโรคผู้ป่วยโรคซาร์อยู่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด เช่นสวมถุงมือใส่กาวนะคะ ใส่แว่นตาป้องกันการติดเชื้อ หมั่นล้างมือด้วยน้ำกับสบู่ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากผู้ป่วยเป็นอย่างมากนะคะ ต่อมานะคะ การรักษาผู้ป่วยที่มีไข้ แล้วก็มีประวัติมาก่อนหน้านี้ภายใน 10 วัน อาจจะเดินทางกลับจากพื้นที่ที่มีการระบาดหรือพื้นที่เสี่ยงนะคะ สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่สงสัยเป็นโรคนี้ ก็ควรส่งผู้ป่วยเนี่ยไปโรงพยาบาลโดยเร็วนะคะ แพทย์จะได้ทำการวินิจฉัย แล้วก็ตรวจหาร่องรอยของไวรัสซาร์ในเลือดน้ำลาย หรือเสมหะต่างๆด้วยนะคะ และที่สำคัญการแยกเชื้อนะคะ ในเซลล์เพาะเลี้ยงก็จะเป็นตัวทดสอบระดับของอาการของโรคเราด้วยนะคะ และที่สำคัญการตรวจพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมก็ตามอาการคนไข้ เช่นการตรวจเลือดเพื่อหาจำนวนเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือดว่าต่ำกว่าปกติไหม การตรวจเอนไซม์ตับนะคะว่าสูงกว่าปกติ 2-6 เท่าไหมนะคะ ถ้าครีเอตินินฟอสโฟคิเนตนะคะ สูงกว่าปกติก็เป็นเรื่องที่ ต้องเฝ้าระวังแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีการทำลาย แล้วก็ปล่อยสารสีเหลืองค่อนข้างสูง ทำให้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตับเนี่ยบกพร่องนะคะ ก็จะมีภาวะตัวเหลืองตาเหลืองบวมขึ้นมาได้นะคะ ถ้า การเอ็กซเรย์ปอดนะคะ อาจจะพบร่องรอยของปอดอักเสบ ถ้าตรวจพบหรือสงสัยเป็นโรคนี้ก็มักจะต้องรับตัวผู้ป่วยไว้รักษาในโรงพยาบาล แล้วก็แยกตัวไม่ให้แพร่เชื้อให้ผู้อื่น ส่วนการรักษาในปัจจุบันยังไม่มีวิธีการเฉพาะเจาะจงนะคะ ในการรักษาอาการนะคะ เพียงแต่ถ้าหายใจลำบากก็จะใช้เครื่องช่วยหายใจช่วยเพื่อให้พ้นขีดอันตรายนะคะ เราก็จะมีการประเมินโดยหนีบออกซิเจนแซตไว้ที่ปลายนิ้วนะคะ เพื่อประเมินออกซิเจนในกระแสเลือดนะคะ ในประเทศที่มีการระบาดของโรคนี้ได้มีการทำยาต้านไวรัสขึ้นมานะคะ ก็รวมกับยาสเตียรอยด์และบางรายก็ใช้ยาปฏิชีวนะเพื่อควบคุมอาการของปอดอักเสบ ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดเกี่ยวกับประสิทธิภาพของการรักษานะคะ แล้วต่อมาก็เริ่มกลายพันธุ์มานะคะ ไวรัสเหมือนที่เราทราบก็กลายมาเป็นไวรัสโควิดนี่แหละนะคะ คราวนี้นะคะ การป้องกันการดูแลสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรงจึงเป็นหัวข้อที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าไวรัสจะกลายพันธุ์ยังไง ถ้าเราแข็งแรงนะคะ โดยมีการออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพองดแอลกอฮอล์และบุหรี่ แล้วก็อย่าไปกินยาชุดนะคะ กินยาลูกกลอนที่มีสเตียรอยด์ที่จะกดภูมิต้านทานของเราได้นะคะ หรือภูมิคุ้มกันเราให้ต่ำลงนะคะ ตรงนี้อย่าไปทานนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังประเทศหรือเขตพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้ แล้วก็หากหลีกไม่ได้ควรสวมหน้ากากอนามัยขณะอยู่ร่วมกับผู้อื่น หรือในที่ที่มีคนอยู่รวมกันจำนวนมากก็ หมั่นล้างมือหรือน้ำกับสบู่บ่อยๆ เพื่อชะเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อนมากับมือโดยไม่รู้ตัว หลีกเลี่ยงการใช้มือขยี้ตาแคะจมูก หรือนำมือเข้าปากนะคะ หยิบนั่นหยิบนี่เข้าปากเงี้ยนะคะก็เป็นตัวนำเชื้อโรคเข้าได้นะคะ ให้ใช้ช้อนกลางในการทานอาหารร่วมกับผู้อื่น แล้วก็อย่าใช้ผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด นะคะนี่ก็เป็นวิธีการป้องกัน ต่อมาวิธีการป้องกัน ก็คือถ้ามีการระบาดภายในประเทศของเราก็ควรปฏิบัติเดียวกัน ก็คือถ้ามีคนในบ้านมีอาการไข้ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ก็ควรรีบพาไปโรงพยาบาลก่อนนะคะ หลีกเลี่ยงการจับมือกับผู้ป่วย ถ้าจำเป็นต้องดูแลผู้ป่วยก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ใส่แมสเรียบร้อยหมั่นล้างมือกับน้ำกับสบู่บ่อยๆ หลีกเลี่ยงการใช้ข้าวของเครื่องใช้กับผู้ป่วย คนนอนแยกห้องกับผู้ป่วย เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทให้แดดส่องเข้ามาเพื่อฆ่าเชื้อบ้างนะคะทำความสะอาดบ้านเครื่องเรือนเครื่องใช้โทรศัพท์อย่างน้อยวันละครั้ง นะคะ ด้วยผ้าชุบน้ำสบู่หรือผงซักฟอก นะคะ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ ชุบผ้า ถูได้นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ต่อมานะคะ นี่ก็เป็นชาร์ตที่เปรียบเทียบให้ดูว่าอันนี้ซาร์แล้วก็โคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นะคะ ปีที่ระบาดซาร์เนี่ย 2546 แล้วก็โคโรนามาปี 2562 พื้นที่ต้นตอซาร์เนี่ยอยู่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ส่วนโคโรนาเนี่ยอยู่ที่อู่ฮั่นประเทศจีน แสดงว่าประเทศจีนเนี่ยมี แหล่งแพร่เชื้อเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ที่พบผู้ป่วยนะคะซาร์เนี่ย 26 ประเทศ ไวรัสโคโรนาเนี่ยตอนนี้ 230 ประเทศแล้วนะคะ ทั่วโลกนะข้อมูลนะวันที่ 6 มิถุนายน 2565 นะคะ อาการเนี่ยซาร์เนี่ยจะไข้สูงกว่ามีการติดเชื้อที่ปอดและทางเดินหายใจมีไอแห้งๆนะคะ หายใจลำบาก ส่วนโคโรนาหรือไวรัสโควิดเราเนี่ยมีไข้ร่วมกับอาการทางเดินหายใจนะคะ มีปัญหาเช่นไอเจ็บคอมีน้ำมูกหายใจเหนื่อยหอบ การติดต่อซาร์เนี่ยจากคนสู่คนโคโรนาก็จากคนสู่คนนะคะ อัตราการเสียชีวิตซาร์เนี่ย 10% โคโรนาเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะคะ แต่ ทั้งซาร์และโคโรนาเป็นเชื้อไวรัสตระกูลโคโรนานะคะ สถานการณ์ในไทยนะคะ เมื่อตอนซาร์เนี่ยก็ยังไม่มีการระบาดพบผู้ป่วยเข้ามารักษาแล้วก็เสียชีวิตไหม นะคะ ก็ยังไม่มีนะคะในซาร์ แล้วก็โคโรนาเนี่ยตอนนี้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะสรุปข้อมูลอีกครั้งในตอน ข้อมูลเกี่ยวกับ MERS นะคะ ไวรัส MERS นะคะ ต่อไปเราก็จะเปรียบเทียบทั้ง 3 ตัวให้ดูนะคะ ก็ฝากติดตามข้อมูลดีๆนะคะ ที่ Facebook ดร.ริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ LINE แอดสแกน QR Code ตัวนี้นะคะ เพื่อสนทนาภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ หมอแผนไทยแล้วก็หมอแผนปัจจุบัน บูรณาการองค์ความรู้ให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับทุกยุคทุกสมัย ดูแลคนที่เรารักได้ แล้วก็ปรุงอาหารทุกวันให้เป็นยาให้ได้เพื่อช่วยคนเหล่านั้นนะคะ อย่าไปเปลืองนะคะ เงินซื้อยาหรือซื้ออุปกรณ์อื่นๆมาเพื่อช่วยนะคะ เราฟื้นฟูร่างกายเราให้แข็งแรงเพื่อปกป้องตนเองนะคะ ถามว่าทำไมถึงต้องเอาเรื่องซามา เพราะว่าเรื่องซาเนี่ยเป็นพื้นเท้าความนะคะ จากไวรัสขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็มีไวรัสโควิดเป็นโอมิครอนที่กลายพันธุ์ใช่ไหมคะ แล้วก็มีไวรัสฝีดาษลิงนะคะ ที่เริ่มเข้ามานะคะ แม้แต่ตัวไข้เลือดออก ตาแดงนะคะ อีสุกอีใส เริมงูสวัสด์กลุ่มนี้ก็เป็นไวรัสทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังตนเองดีๆนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็กลัวไวรัสที่อยู่รอบๆตัวเรา ไม่รู้มันจะเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ เราต้องสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงค่ะ เพื่อปกป้องตนเองและคนที่เรารักนะคะ เป็นหลักการพื้นฐานจริงๆนะคะ แล้วเราก็จะไม่เสียเวลาเสียเงินนะคะทำให้ มาสิ้นเปลืองกับการต้องมารักษาในระยะที่รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ฝากไว้นะคะ แค่นี้สวัสดีค่ะ